สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่น NBT Nakhonsithammarat นะคะ วันนี้อังคารที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับคุณธินกฤตเบ้าประเสริฐกุลและดิฉันชนทิชาปานแก้วค่ะ
ยังคงอยู่ในบรรยากาศแห่งบรรยากาศของความร้อนนะฮะหน้าร้อน
ค่ะ
summer สีสันแบบนี้นะครับก็อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปเครียดมากมายนักนะครับ
ค่ะ
ทำใจซะว่าถึงฤดูกาลแบบนี้ทีไรก็ได้ไปพักได้ไปเที่ยว
ใช่พักผ่อนช่วงวันหยุดซัมเมอร์กันนะคะ
ใช่
น้องๆหนูๆก็กำลังทยอยกันปิดเทอมแล้วด้วย กำลังสอบกันแล้วด้วยช่วงนี้นะคะ
เตรียมสอบเตรียมปิดเทอมนะครับใครที่บอกว่าโอ้โหช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีไม่รู้จะไปเที่ยวไหนไปเที่ยวยังไงล่ะเอาไม่เป็นไรฮะผมมีที่เที่ยวฟรี
อืม ที่ไหนคะ
เข้าห้างเลยครับเดินทั้งวัน
<chuckles> เดินตากแอร์ฟรีใช่ไหมคะ <chuckles>
ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งนะครับอ่ะลองดูเอาล่ะวันนี้มีหลากหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกที่จะหยิบมาฝากก็คือเรื่องของที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับยืนยันว่าจะรับซื้อยางที่ค้างตามโครงการของรัฐบาลนะก็คือโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนให้ครบทุกเจ้าแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ รวมถึงจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ ก็จัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิแรงงานสตรีเนื่องในวันสตรีสากลด้วยค่ะ
แล้วก็ไปติดตามนะครับสำนักบริหารโครงการส่งเสริมวิจัยในอุดมศึกษาและพัฒนามหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาตินะครับที่นี่เขามีการประชุมมีการจัดงานนะฮะโชว์ผลงานวิจัย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่จะรวมเอาหัวกะทิหนอนหนังสือหรือกูรูหรือว่าพวกด็อกเตอร์
อืม รวมคนเก่งทั้งหลายค่ะ
ใช่ไหมฮะพวกศึกษาที่อยู่ใน field นี้นะครับก็ไปเอ่อเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปศึกษางานวิจัยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ต่อยอดเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการทำ
แลกเปลี่ยนกัน อืม
thesis สำหรับหลายๆคนที่อาจจะกำลังต่อปริญญาโทปริญญาเอกอยู่นะครับนี่เลยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ Nakhonsithammarat ครับ
ค่ะ ติดตามข่าวแรกกันวันนี้ค่ะ
ครับเรื่องแรกนะครับเราจะไปที่เรื่องของยางพาราครับล่าสุดนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันนะครับรับซื้อยางที่ค้างในโครงการนะฮะมูลภัณฑ์กันชนทั้งหมดที่จังหวัด Nakhonsithammarat ให้ครบถ้วน สองพันสี่ร้อย ตันแน่นอนนะครับในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับโดยที่หอประชุมเมืองสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งทลาดนะครับนายชยันสังคไพฑูรย์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายเทวกฤษเข็มขาวสหกรณ์จังหวัด Nakhonsithammarat นายกฤตพล สิกขาชาติผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพารา Nakhonsithammarat นายสุภชัยสงประสบเกษตรและสหกรณ์จังหวัด Nakhonsithammarat ก็ได้หารือร่วมกันกับนายพิรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat เพื่อแก้ไขปัญหาการรับซื้อยางพาราขององค์การสวนยางตามโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนหลังจากที่องค์การสวนยางหรืออสยจะไม่เข้าไปประมูลยางตามโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนตามนโยบายของรัฐบาลทำให้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางออกมาเคลื่อนไหวฮะเรียกร้องให้องค์การสวนยางเข้าประมูลยางตามปกติโดยนายเทวกฤษเข็มขาวสหกรณ์จังหวัด Nakhonsithammarat นั้นกล่าวบอกว่าปริมาณยางคงเหลือในสต็อกของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรในจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งณวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นยางรมควันจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ตันครับ
ค่ะด้านนายชยันสังคไพฑูรย์นะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้หารือกับนายอำนวยปฏิเสค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะคะซึ่งยืนยันว่ายางของเกษตรกรที่ค้างอยู่ในสต็อกทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ตันนี้นะคะอสยถือว่าเป็นยางของตลาดเครือข่ายค่ะจะต้องรับซื้อทั้งหมดในราคาโครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนตามนโยบายของรัฐบาลนะคะขณะที่นายกันตพลสิกขชาติค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพารา Nakhonsithammarat กล่าวว่าสำหรับยางใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดนั้นนะคะจากการหารือร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นควรให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาการประมูลยางในตลาดกลางยางพาราเพื่อให้เกษตรกรรายย่อยสามารถขายยางได้อย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ไม่เอื้อประโยชน์ให้แก่พ่อค้ารายใหญ่ค่ะ
ก็คงจะสบายใจกันไปนะครับ เพราะว่าท่านพ่อเมืองเองแล้วก็เรียกว่าหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่อยู่ใน
ค่ะ
ฟิลนี้นะฮะก็คือเรื่องยางพาราเนี่ยเขาก็มายืนยันแล้วนะครับว่าจะจัดการให้เรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เรื่องของยาง ใช่ค่ะ ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะคะติดตามกันต่อค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมสิทธิแรงงานสตรีเนื่องในวันสตรีสากล ที่โรงแรมแกรนด์ปาร์คจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด Nakhonsithammarat นะคะได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจัดโครงการรณรงค์ส่งเสริมสิทธิแรงงานสตรีเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดโดยมีแรงงานสตรีจากสถานประกอบการต่างๆในจังหวัด
อืม
Nakhonsithammarat นะคะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
และก็สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนนะครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของแรงงานสตรี ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีอยู่ทุกสาขาอาชีพครับและมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เป็นการดูแลคุ้มครองให้แรงงานสตรีนั้นได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม เป็นการยกย่องและรณรงค์ให้เห็นนายจ้างและบุคคลทั่วไป ทราบถึงบทบาทและความสำคัญของสตรีนะครับโดยภายในงานเนี่ยยังจัดให้มีกิจกรรมมากมาย เช่นการบรรยายในหัวข้อบทบาทสตรีในสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน และให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานและการประกันสังคมด้วยนะครับซึ่งนะฮะงานนี้เนี่ยเขาจัดกันยิ่งใหญ่ที่สวนศรีธรรมโศกราช
ค่ะ
อยู่ใกล้แถวบ้านผม
ค่ะ
ก็แวะไปเดินชมโอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าวันสตรีเนี่ยนะฮะเป็นอะไรที่คนแน่นจริงๆ
อืม คนเยอะ
แล้ว ทุกๆครั้งที่จัดงานที่สวนศรีธรรมโศกราชเนี่ยคนไม่เยอะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยถือว่าเป็นงานที่เยอะที่สุดในรอบปี
เป็นเป็นเรียกว่าเป็นการรวมพลัง รวมแรงรวมใจกันของกลุ่มสตรีแต่ละอำเภอ
ใช่
แต่ละพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat เลย
ใช่
แล้วเห็นถึงพลังของเขาว่า
ใช่ครับ
มีบทบาทสำคัญจริงๆในการขับเคลื่อนประเทศอย่างที่ว่า
อืม แต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนี่ยขนบัสกันมาคันใหญ่ๆนะฮะแล้วมาเนี่ยบางทีมากินนอนที่นี่มาเปิดห้องที่นี่ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยหมุนเวียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นพลังที่เราจะต้องช่วยกันนะฮะวันนี้ต้องอย่ามองข้ามสิทธิสตรีแล้วก็ช่วยกันนะครับทำทุกอย่างให้เสมอภาคเท่าเทียมกัน
อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ อาผู้หญิงกับผู้ชายเราเท่าเทียมกันแล้วนะคะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับเท่ากันไหมฮะ
เท่ากันนะคะเท่ากัน
แต่รู้สึกว่าผู้ประกาศข่าวสาวของเราดูตัวไม่สูงเลยนะฮะ
<chuckles> พูดกันถึงเรื่องอื่นดีกว่านะคะ <chuckles>
ครับผมเราไปติดตามเรื่องของการ ศึกษาวิจัยนะครับเรื่องของการวิจัยเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะการศึกษาในระดับปริญญาตรีเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มทำวิจัยแล้วต่อแตะต่อแตะและปริญญาโทเต็มรูปแบบนะฮะซึ่งสำนักงานบริหารโครงการส่งเสริมวิจัยในอุดมศึกษาและพัฒนามหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วก็สถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ อืม
Nakhonsithammarat ครับก็จัดประชุมใหญ่โครงการส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษานะครับครั้งที่สามในระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้ครับ โดยรองศาสตราจารย์กำจรตติยกวีนะครับเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษาครั้งที่สามประทีปถิ่นประเทืองไทยสร้างคุณค่างานวิจัยก้าวไกลสู่สากลณมหาวิทยาลัยราชภัฏ Nakhonsithammarat ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักบริหารโครงการส่งเสริมวิจัยในอุดมศึกษาและพัฒนามหาวิทยาลัยแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ Nakhonsithammarat และเครือข่ายมหาวิทยาลัยเจ็ดสิบแห่งทั่วประเทศจัดงานใหญ่นะฮะจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วในระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษาและการวิจัยโดยจัดกลุ่มสถาบันการศึกษาตามศักยภาพและสนับสนุนการพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมด้วยการขีดเพิ่มขีดความสามารถด้านงานวิจัยการวิจัยและพัฒนารวมทั้งเป็นการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยครับ
ค่ะ โดยภายในงานในวันนี้นะคะ ก็ได้รับความสนใจค่ะ มีคณะผู้บริหารผู้ทรงคุณวุฒิจากสกอ นักเรียนนักศึกษา และก็นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยค่ะเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
อืม
ทางด้านรองศาสตราจารย์กำจรตติยกวีค่ะ ก็กล่าวค่ะว่าการจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะ มุ่งเน้นการพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพในระดับสูง เปลี่ยนผ่านสังคมไทยไปสู่สังคมเศรษฐกิจฐานความรู้ ควบคู่กับการยกระดับมหาวิทยาลัยสู่มาตรฐานสากลค่ะ โดยสกอ นะคะ ได้ส่งเสริมการวิจัยในอุดมศึกษามาเป็นระยะเวลา ห้า ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมานะคะ การประชุมครั้งนี้ค่ะจึงคาดหวังว่าจะได้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะแล้วก็ความเห็นต่างๆ จากผู้เข้าร่วมประชุมมาปรับเป็นแนวคิดแล้วก็แนวปฏิบัติที่ดี เพื่อส่งเสริมและสร้างความเข้มแข็งขององค์การวิจัย เพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ
แหมนะครับปีนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆอีกหนึ่งปีนะครับเป็นปีที่สามแล้วที่เขาไปทั่วประเทศนะฮะ
เป็นงาน ค่ะ อืม
ปีนี้ก็มาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ Nakhonsithammarat นะครับแสงสีเวทีเห็นแล้วอลังการตระการตามาก
อลังการ สำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนผลงานวิจัยต่างๆ
อืม
ที่จะช่วยให้ประเทศไทยของเราเนี่ยก้าวทันโดยเฉพาะจะเข้าอาเซียนนี้แล้วด้วยนะคะ เทคโนโลยีของเราต้องทันเขาอย่างมากเลย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ต่อยอดพัฒนาหรือเป็น
นะคะ อืม
innovation ใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมงานเศรษฐกิจและก็ธุรกิจของแต่ละคนได้เลยนะครับโดยงานวิจัยเนี่ยสามารถเข้าไป
ค่ะ
ขอฟรีได้
อืม
ข้อมูลนะครับตามห้องสมุดหรือว่าตามคลังความรู้ต่างๆเนี่ยฟรีได้เลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้าค่ะพี่วันคะก็ยังมีอีกหลายประเด็นข่าวให้ได้ติดตามกันนะคะจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรขับเคลื่อนนโยบายนะคะแล้วก็สนองความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็จะไปที่โรงเรียนนะครับสถาบันอาชีวศึกษาจังหวัด Nakhonsithammarat ครับก็นำนักเรียนนักศึกษามาร่วมกันนะครับตั้งปณิธานทำความดีตามโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix It Center นะครับอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในช่วงหน้าด้วย
ค่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เป็นข่าวค่อนข้างจะสะเทือนขวัญสะเทือนใจนิดนึงนะคะเขาบอกว่ามีจำเลยคดีข่มขืนกระทำชำเรารายหนึ่งค่ะก็เกิดความแค้นนะคะสงสัยว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไปให้ความเป็นพยาน
ครับ อืม ครับ
ก็เลยเกิดความแค้นค่ะปีนภูเขาขึ้นไปเลยค่ะไปฆ่าสองสามีภรรยาเสียชีวิตนะคะแล้วก็สุดท้ายตัวเองก็ยิงตัวตายตาม
โอ้ อืม
นะคะติดตามประเด็นทั้งหมดได้ในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ผมสอบติดมอ
หนูติดเภสัช
โอ้ยแต่พ่อติดเงินฝืด ผมติดช่างยนต์
หนูติดพยาบาล
แต่แม่ติดกระเป๋าแฟบ
กรอช่วยได้
หนูติดวิศวะ
แต่พ่อติดเงินพัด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 กรอช่วยได้
จะสอบติดปวสหรือปริญญาตรีสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศให้กู้เงินไปเรียนก่อนจบแล้วมีงานทำค่อยผ่อนใช้คืน
ขอบคุณกองทุนกรอ
สนับสนุนรายการข่าวท้องถิ่นโดย โรงแรมทวิโลตัส โรงแรมหรูคู่เมืองนคร มานครต้องนอนทวิโลตัส โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง สาม เจ็ด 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 โรงเรียนเสริมสวยกรทิพย์สี่แยกหัวถนน วิชายอด ฝีมือเยี่ยม มารยาทงาม รับใช้สังคม บริหารงานโดยคุณประคองลิขิตการ โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง สาม หก สี่ หนึ่ง บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตเพิ่มเป็น สิบ เมก ราคาเท่าเดิม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง ศูนย์ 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 สาม หรือ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์
ติดตามข่าวท้องถิ่นกันต่อในช่วงที่สองค่ะ จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ พัฒนาศักยภาพข้าราชการฝ่ายปกครอง เพิ่มประสิทธิผลการบูรณาการหวังขับเคลื่อนนโยบายในระดับพื้นที่นะคะ แก้ปัญหาแล้วก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนค่ะ
ต่อที่ทำการปกครองจังหวัด
ที่หอประชุมเมืองสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งท่าลาดอำเภอเมืองนะคะ นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพิ่มประสิทธิผล การบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายในระดับพื้นที่ค่ะ เพื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มพูนความรู้นะคะ สร้างความสามัคคีสมานฉันท์ การทำงานเป็นทีม และสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรปกครองจังหวัด Nakhonsithammarat ให้สามารถปฏิบัติงานขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล คสช กระทรวงกรมและจังหวัดในระดับพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาและก็ตอบสนองความต้องการของประชาชน สร้างความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงภายในทุกระดับพื้นที่ให้เข้มแข็ง บนฐานธรรมาภิบาลที่ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิผลค่ะ
สำหรับการดำเนินงานตามโครงการก็ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมนะครับ คือการรับมอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติงานจากการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ ได้แก่ฟุตบอลชาย เปตองชาย แชร์บอลหญิง กีฬาเฮฮา ฮาเฮ อย่างปิดตาตีหม้อชายและหญิงชักเขย่อชายและหญิง
ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอล วี ไอ พี ระหว่างทีมผู้บริหารชาย พบกับรวมปกครองหญิง โอ้โหอันนี้น่าสนใจและการพบปะสังสรรค์นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งการอบรมครั้งนี้มีบุคลากรสังกัดที่ทำการปกครองจังหวัด และที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอ ประกอบไปด้วยนายอำเภอจ่าจังหวัดป้องกันจังหวัดเสมียนตราจังหวัด นิติกรปลัดจังหวัดปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานปกครองนะครับเสมียนตราอำเภอ นักวิชาการเงินแล้วก็บัญชี เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี เจ้าหน้าที่ปกครอง พนักงานข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว และเจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารการทะเบียนภาค แปด จังหวัด Nakhonsithammarat เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่ร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห ยกองค์กรกันเลยทีเดียวนะคะ ยกหน่วยงานกันมาเลย
ใช่ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะ
ค่ะ
การละลายพฤติกรรมการสร้างความสัมพันธ์
อืม
แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ
อืม
นะครับ ผ่านกิจกรรมแบบนี้ดีมากครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องของอาชีวศึกษา Nakhonsithammarat นี่เขาก็มี Fix It Center อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด Nakhonsithammarat โดยอาชีวศึกษา Nakhonsithammarat ครับนำนักศึกษาอาชีวศึกษาร่วมทำปณิธานก่อความดีตามโครงการปณิธานความดีปีมหามงคล ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ตามนโยบายรัฐบาลครับ โดยที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับนายสิริพัฒน์พัฒคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat ก็เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ให้บริการประชาชนส่วนราชการในการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือการเกษตร และแนะนำการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน โดยมีสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัด Nakhonsithammarat เข้าร่วม เนื่องในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ มีวาระสำคัญมากมายสำหรับคนไทยในการปณิธานความดีปีมหามงคลในการสมัครใจและมุ่งมั่นในการทำประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม ซึ่งในการนี้ครับทางรัฐบาลก็ได้มอบหมายให้สถานศึกษาในสังกัดคณะกรรมการอาชีวศึกษาดำเนินการโดยการให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีการใช้และดูแลรักษาการพัฒนาทักษะช่างชุมชนในท้องถิ่นสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชนพัฒนาชุมชนพัฒนาสุขอนามัยพื้นฐานและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและชุมชนในการสร้างเครือข่ายถ่ายทอดความรู้พัฒนาสุขภาพอนามัยพื้นฐานแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มประสบการณ์และความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะในการออกไปปฏิบัติงานในชุมชนนะคะซึ่งกิจกรรมจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด
อืม
Nakhonsithammarat ค่ะโดยภายในงานเนี่ยในในกิจกรรมเนี่ยนะคะก็จะมีการบริการต่างๆมากมายค่ะจากนักศึกษาอาชีวะนะคะในจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะเช่นการบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะบริการซ่อมเครื่องยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์นะคะหรือว่าเครื่องยนต์ทางการเกษตรค่ะพร้อมกับบริการถ่ายน้ำมันเครื่องอีกด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อ่าไม่ได้เห็นท่านรองหลายวันแล้วนะฮะวันนี้มาในมาดใส่เสื้อเชิ้ต
ค่ะ อ่า
ผูกไทสีม่วงนะครับเป็นสีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนะครับดูแล้วก็เท่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ไปร่วมกันให้กำลังใจน้องๆอาชีวศึกษานะคะเป็นการให้น้องๆได้ฝึกฝนอาชีพด้วยฝึกประสบการณ์ตัวเองด้วย
ใช่ครับนะฮะมีผู้ใหญ่ไปเป็นกำลังใจเด็กๆก็มีกำลังใจ
นะคะ ค่ะ อืมมีกำลังใจนะคะติดตามมาต่อข่าวนี้ค่ะ
ครับ
จำเลยคดีข่มขืนกระทำชำเรานะคะเกิดความแค้นค่ะสงสัยว่าเพื่อนบ้านสองสามีภรรยาเนี่ยเป็นพยานนะคะก็บุกตามขึ้นไปบนภูเขาสังหารทั้งคู่นะคะก่อนที่จะกลับมาบ้านพักแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายตามเป็นศพที่สามค่ะ
อืม
พันตำรวจเอกอนุชนชามาศค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธร Nakhonsithammarat เข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพในบ้านเลขที่หนึ่งสี่เจ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยปริกอำเภอฉวางนะคะซึ่งพบว่าเป็นศพของนายสำเนียงเดชารักษ์อายุสี่สิบแปดปีค่ะเจ้าของบ้านนะคะบริเวณใกล้เคียงค่ะพบอาวุธปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งกระบอกค่ะโดยศพนายสำเนียงนะคะมีบาดแผลถูกยิงใต้คางทะลุกลางศีรษะค่ะแล้วก็ยังพบค่ะว่าบนภูเขารอยต่อระหว่างอำเภอฉวางกับอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ห่างออกไปราวสามกิโลเมตรค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเดินเท้าแล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ขึ้นไปก็พบค่ะว่ามีผู้เสียชีวิตอีกสองรายนะคะคือนายสุรพลแล้วก็นางเพ็ญศรีรักทองสองสามีภรรยาค่ะสภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมนะคะเข้าที่บริเวณศีรษะทั้งคู่ส่วนหนึ่งก็ถูกไฟคลอกค่ะเนื่องจากว่าเสียชีวิตอยู่ข้างกองไฟด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม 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 ทั้งนี้แล้วเจ้าหน้าที่พบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับนายสำเนียงก็ได้ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยขึ้นไปบนสวนยางอยู่บนภูเขาฮะของสองสามีภรรยานี่แหละแล้วใช้อาวุธปืนยิงทั้งคู่จนเสียชีวิตเลยนะครับจากนั้นก็กลับลงมายังบ้านของตนเองแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยยิงตัวตายเลยส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยทราบมาว่านายสำเนียงนะครับมีความเครียดที่ตกเป็นจำเลยในคดีข่มขืนกระทำชำเราฮะโดยศาลเนี่ยนัดฟังคำพิพากษาในวันที่
ค่ะ อืม
สิบเก้า มีนาคมนี้ และเข้าใจว่าสองสามีภรรยาเป็นพยานทำให้ตนเนี่ยต้องติดคุกนะครับจึงตัดสินใจก่อเหตุยิงนะฮะจนเสียชีวิตจากนั้นก็กลับมาน่าจะกลัวความผิดก็เลยฆ่าตัวตาย
ค่ะ อืม ฆ่าตัวตาย โอ้
ตามไป
ค่ะ ก็
เสียกับเสียครับงานนี้
ค่ะเสียใจด้วยกับญาติๆของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
อืม เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามช่วงสุดท้ายนี้
ค่ะ
วันนี้เรามีเวลาที่จะให้ติดตามเรื่องของราคายาง สภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็ข่าวฝากต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยเริ่มต้นกันที่ราคายางพารา ที่สำนักงานตลาดกลางยางพารา Nakhonsithammarat ครับ ก็แจ้งการซื้อขายยางแผ่นดิบ และยางแผ่นรมควันชนิดไม่อัดก้อน ประจำวันอังคารที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยวิธีการประมูลดังต่อไปนี้ครับ โดยยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาทเก้าสิบหก สตางค์นะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทหกสิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่นกิโลกรัมละ สี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ครับ ราคายางแผ่นรมควันชั้นที่ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นที่ สี่ กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ ยางแผ่นรมควันชั้นที่ ห้า กิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทสิบแปด สตางค์ ยางฟองกิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทสิบแปด สตางค์ ยางคัตติ้งกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท รวมปริมาณยางเข้าตลาดกลางยางพารา Nakhonsithammarat หกหมื่นหกพัน กิโลกรัมครับ
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนค่ะ แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทะเลจีนใต้นะคะ คาดว่าจะปกคลุมจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ
ครับ
ลักษณะเช่นนี้ค่ะ ส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง แล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งนะคะ ก็ขอให้ประชาชนค่ะระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง
ครับ
แล้วก็ลมแรงเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ตั้งแต่จังหวัด Nakhonsithammarat ลงไปในลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ ก็มีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งหรือว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ข่าวบริการกันนิดนึงนะฮะในช่วงท้ายเบรกนะครับสำนักงานนายกรัฐมนตรีครับขอเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์การปฏิรูปประเทศนะครับการปฏิรูประบบราชการแล้วก็การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะฮะโดยสามารถร้องเรียนนะครับแล้วก็ส่งเรื่องร้องทุกข์ได้ที่
ค่ะ
หนึ่ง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  นะครับหรือ โฟร์หนึ่ง นะฮะสามช่องทางด้วยกันก็คือสายด่วนรัฐบาล หนึ่ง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  กด สอง ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับแล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่ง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  ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับที่ตู้ปนหนึ่ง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 ไม่ต้องติดสแตมป์นะครับ
ค่ะที่จังหวัด Nakhonsithammarat นะคะ ก็ขอเชิญผู้ที่สนใจค่ะ สั่งจองเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้า รอบวันที่ สอง เมษายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เพื่อนำเงินรายได้นะคะ สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ โดยสามารถสั่งจองค่ะได้ที่กองกลางนะคะ สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ห้า สาม เจ็ด แปด ค่ะ
องค์การสวนพฤกษศาสตร์นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ขอเชิญชวนในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่สนใจส่งภาพเข้าประกวดนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ส่วนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะครับองค์การสวนพฤกษศาสตร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม
ค่ะ กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ ก็ร่วมกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ จัดโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยงานวิจัยวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้กู้ยืมที่สำเร็จการศึกษาระดับปวส อนุปริญญาหรือว่าปริญญาตรีทุกสาขานะคะ ที่ต้องการเป็นนักธุรกิจหรือว่าประกอบอาชีพเสริมสร้างรายได้ค่ะ สำหรับผู้ที่กู้ยืมนะคะ ก็ได้ที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับสินเชื่อสนับสนุนการดำเนินงานดำเนินธุรกิจด้วยนะคะ ก็สมัครได้ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ขอให้ผู้ที่มีงาช้างไว้ในครอบครองที่อยู่ในบ้านหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่มีงาช้างเนี่ยนะฮะเป็นส่วนประกอบให้แจ้งความครอบครองนะครับต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชภายในวันที่
ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับท่านใดที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติ หนึ่งสามหกสอง ย้ำ หนึ่งสามหกสอง นะฮะได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ฝากข่าวกันนิดนึงนะครับฝากทำบอกบุญกัน
ค่ะ
วันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับพบกับการบรรยายธรรมจากท่านอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลธรรมะที่ถูกปิดจากพุทธโอษฐ์นะครับในเรื่องหัวข้อนะฮะการทำทานยังไงให้ได้บุญจริงๆนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับข่าวสารต่างๆแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่โรงแรมทวิโลตัสลงทะเบียนตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับใครที่อยากจะฟังนะครับก็สามารถที่จะไปตั้งแต่ แปดโมงเช้าได้เลยที่โรงแรมทวิโลตัสในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวท้องถิ่น NBT Nakhonsithammarat ประจำวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ